สวัสดีครับ ผมเชอร์จาก cat&cher Design ครับวิดีโอนี้ก็วิดีโอที่ 9 แล้วในคอร์สโปรแกรม illustrator วิดีโอนี้เราจะมารู้จักเครื่องมือที่ชื่อว่า pathfinder ครับ ก็ pathfinder ก็อาจจะต้องใช้บ่อยๆเนอะ ในโปรแกรม illustrator เรามารู้จักไอ้ตัวนี้กัน ก็เปิดโปรแกรม illustrator ขึ้นมาครับผมก็ตั้งหน้าค่ากระดาษเรียบร้อยแล้วเนอะคราวนี้ไอ้ pathfinder เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วมันใช้ยังไง ก็ไปที่ตรงนี้ก่อนครับ Windows แล้วก็เลือกที่ตรงนี้ครับ มันเขียนว่า pathfinder ก็คลิกเข้าไปปุ๊บ หน้าตา pathfinder มันเป็นอย่างนี้นี่เองเป็นช่องๆอย่างนี้นี่เองเป็นไอคอนต่างๆ เดี๋ยวผมจะใช้มันให้ดู ถ้าผมสร้างวงกลมขึ้นมานะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา2วง แล้วก็เปลี่ยนสีวงกลมอันหนึ่งเป็นสีเขียวแล้วกัน สีแดงกับสีเขียว คราวนี้อยู่ที่ pathfinder นะครับ ผมลากคลุมมันทั้ง2อัน ก็จะเห็นว่ามันมีไอคอนประมาณสัก10ตัวได้ละมั้งประมาณ10ตัวได้ ก็ไอคอนอันแรกเนี่ย มันจะใช้ไอคอนแต่ละไอคอนเนี่ยมันใช้ไม่เหมือนกันนะครับ มันแตกต่างกัน ถ้าคลิกที่อันแรกปุ๊บ มันจะเป็นการรวม ทั้ง2อันเนี่ยเข้าด้วยกัน รวมทั้ง2 object เข้าด้วยกัน เห็นป่ะมันรวมกันหมดเลยอันแรกก็ใช้อย่างนี้ รวมกันเป็นสีเขียวอันเดียวเลย และดูอันต่อมาปุ๊บ มันเป็นการตัดอันบนออกแล้วเหลืออันหลังไว้ ก็จะได้รูปพระจันทร์มาเลยเนอะ ถ้าเปลี่ยนเป็นสีเหลืองก็คือพระจันทร์เลย เห็นไหมคือพระจันทร์เลยโอเค เอากลับไปหน่อย กลับไปที่เดิม สีเขียว ดูอันต่อมา อันต่อมาปุ๊บ ต้องลากทั้งสองอันนะครับ ใช้อันเดียวไม่ได้ ต้องเลือกทั้งสองอัน แล้วคลิกลงไปปุ๊บ ก็เหลือตรงกลางอย่างเดียวเลย ตรงที่มันตัดกัน มันจะตัดส่วนที่ไม่ตัดกันออกไป เหลือแต่ส่วนที่ตัด เหลือแค่ตรงกลางอันเดียว ก็ใช้อย่างนี้ แล้วก็ดู อีกอันหนึ่ง อันต่อมาปุ๊บ ถ้าเราลากคลุม2อันปุ๊บแล้วคลิกลงไปปุ๊บ มันจะตัดส่วนตรงที่ตัดกันทิ้งและให้เหลือส่วนที่ไม่ตัดกัน ถ้าเราคลิกลงไปแล้วกดคลิกขวาแล้วกรุ๊ปมันเนี่ยแล้วดึงออกมาเนี่ยมันก็ดึงเป็นชิ้นได้เลยครับ ก็ประมาณนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งปุ๊บถ้ากดลงไปเนี่ยมันจะสร้างเส้นตัดขึ้นมา เห็นไหมมันสร้างเส้นตัดขึ้นมา ถ้าเรากดคลิกลงไปแล้ว ungroup เนี่ยแล้วดึงมันออกมาเนี่ยมันก็จะได้3ส่วนเลย โอเค แบ่งเป็น3ส่วนเลยเนอะ ก็ใช้อย่างนี้ แล้วก็อีกอันหนึ่งถ้าเราคลิกลงไปปุ๊บ มันจะเป็นการ เหมือนทับกันลงไปอะครับทับกันลงไป ก็ถ้าเช่นถ้าดึงออกมาเนี่ยปุ๊บมันก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะ ก็เป็นเหมือนอันนี้แหละเป็นเหมือนอันนี้อันที่ผมชี้อยู่เนี่ยแต่เพียงอันนี้เนี่ยมันจะลบส่วนที่ ข้างบนออกแต่อันเนี้ยคือมันทับกันลงไปแล้วไม่ลบส่วนไหนเลย ก็ใช้มันต้องลองเล่นซ้ำๆนะครับก็ผมพูดอย่างเดียวมันคงจำไม่ได้หรอกมันต้องเล่นซ้ำๆโอเคถ้าคลิกอันหนึ่งอันนี้เป็น merge นั่นเองปุ๊บถ้าคลิกลงไปมันก็จะรวมกัน รวมกันนั่นเองอีกอันหนึ่งปุ๊บถ้าคลิกลงไปปุ๊บมันก็จะเกิด เหลือแต่ ตรงกลางใช่ไหมครับและคราวนี้มันจะมีเส้นวงที่เป็นใสๆเนี่ยไม่มีสีเนี่ยถ้าเราลองเอาสีไปเทเนี่ย ก็เทได้นะครับเอาสีไปเทก็เทได้ ก็เป็นอย่างนี้ มันใช้ในสถานการณ์ที่แตกต่างกันแต่จริงๆเนี่ยผมก็ใช้อยู่ไม่กี่อันนั่นเองใช้อยู่ไม่กี่อันแล้วผมจะใช้ให้ดูในวิดีโอนี้ด้วยว่ามันใช้ยังไงโอเคดูอันนึงต่อมาเมื่อกี้อันนี้อันต่อมาเป็นอันนี้ปุ๊บมันก็จะสร้าง outline ขึ้นมานั่นเอง สร้าง outline ขึ้นมา ก็ประมาณนี้ แล้วก็อันสุดท้ายนะอันสุดท้ายก็ถ้าลากรวมสองอันแล้วคลิกลงไปปุ๊บมันจะตัดอันล่างออกแล้วเหลืออันบนไว้ก็ต่างจากอันนี้นะอันนี้มันตัดอันบน แล้วก็เหลืออันล่างไว้ ก็ประมาณนี้ในการใช้งาน pathfinder คราวนี้ผมจะสร้าง Mickey Mouse ครับโดยมี pathfinder มาเกี่ยวข้องด้วยโอเค ก็เริ่มสร้างวงกลมเลยจะสร้าง Mickey Mouse นะ ก็สร้างวงกลมขึ้นมาครับ ปั๊บ โอเคใหญ่ไปย่อมนิดนึง โอเคคราวนี้ก็สร้างวงกลมอีกอันนึงครับ โอเค แล้วคราวนี้ก็ดึงวงกลมมาแล้วกด Shift ค้างกด Alt ค้างแล้วก็ Shift ค้างนะครับ ก็ดึงออกมาปุ๊บวางไว้ตรงนี้คราวนี้ผมก็ลากคุมทั้ง3อัน แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ pathfinder ตัวนี้คลิกลงไปปุ๊บเห็นปะมันก็จะรวมกันแล้วทั้ง3วงก็จะรวมเป็นอันเดียว โอเคคราวนี้ก็สร้างวงกลมเป็นลูกตาครับ เอ้ยเป็นใบหน้านี่ เป็นใบหน้าปุ๊บสร้างมันหนึ่ง กด Ctrl Shift สร้างมาอีกอัน โอเค สร้างให้มัน ใหญ่ๆหน่อยดีกว่าสร้างให้มันใหญ่ๆหน่อย โอเค ประมาณนี้ ก็เลยอันดึงออกมา ประมาณนี้โอเค และคราวนี้เลือกทั้งสองอันครับ ก็ไปที่ตัวเดิมคลิกปุ๊บมันก็จะรวมกัน โอเคคราวนี้ก็สร้างใบหน้าตรงนี้ คลิกแล้วก็ สร้างเส้น อันนี้ก็เหมือนกัน คลิก ตรงเส้นแล้วก็สร้างเส้น คราวนี้เราไปคลิกที่เส้นอันนอกครับ แล้วไปที่กรรไกร ตัดตรงที่มันตัดกันนะตัดปุ๊บคลิกลงไป คลิกลงไปตัดกัน แล้วคราวนี้ไปที่ตัว direct select tool ครับ คลิกส่วนที่เป็นอยู่ข้างบน เรา มันตัดกันไปแล้วเนี่ยมันแบ่งเป็น2ส่วน มีส่วนล่าง ส่วนบน เพราะเราคลิกตัดกันไปแล้ว คราวนี้ล็อกตัวนี้ไว้ครับ ล็อกส่วนบนไว้ อ่ะ ส่วนบนมันอยู่ตรงนี้นะ เห็นจุดป่ะ ถ้าเราคลิกที่ส่วนไหนเนี่ยมันก็จะมีจุดตรงนั้น ถ้าเราคลิกอีกอันหนึ่งมันก็อยู่จุดนี้ คลิกอันล่างก็อยู่จุดหนึ่ง อันที่คลิกบนก็อยู่จุดนี้ คราวนี้ล็อกไว้ก่อนครับ แล้วก็ใช้อยู่ที่ตัว A นะครับ direct select tool ลากรวมลากคลิก2อันนี้ครับ ลากดึงมันออกมา คือเส้น2อันนี้มันยังไม่ติดกันนะครับ เห็นว่าถ้าผมกดดึงออกมาเนี่ย เห็นว่ามันไม่ติดกัน ถ้าดึงออกมาเป็น2เส้นเนี่ย มันไม่ติดกันนะครับ ผมจะรวม2เส้นนี้เข้าด้วยกัน ก็คือเราก็ลากรวมทั้ง2จุดครับ แล้วกด Ctrl J จำไว้นะ การต่อจุดเนี่ย2จุดเข้าด้วยกันเนี่ยคือการกด Ctrl J ครับ ปุ๊บ ผมกด Ctrl J ปุ๊บ มันก็จะรวมกันทันทีเลย เส้นก็จะรวมกัน คราวนี้ทำทั้ง2ด้านเลยครับ ปุ๊บลากคุมปุ๊บกด Ctrl J ปั๊บ ก็เรียบร้อย เราก็ รวมกันเรียบร้อยแล้ว คราวนี้ก็ ลากรวมทั้ง2อันครับ แล้วไปที่ pathfinder เหมือนเดิม กดคลิกตัวนี้ ปึ้ง โอเค มันก็จะได้หน้าตามิกกี้เมาส์มาแล้ว คราวนี้จะเห็นว่ามันมีแหลมๆโผล่มาเนอะ เราไปปรับเส้นมันหน่อย เป็นตัวนี้ให้มันหัวมนๆ ปั๊บ ก็เรียบร้อย คราวนี้เราจะสร้างลูกตาครับ ลูกตานั่นเอง โอเค ดึงมาไว้ตรงนี้ มาวางอันหนึ่ง ดึงมาไว้ตรงนี้ คราวนี้เราสร้างในตาข้างใน ปั๊บ เปลี่ยนเป็นสีดำ ดึงออกมาอีกอันเปลี่ยนเป็นสีดำ คราวนี้สร้างจมูกครับ มิกกี้เมาส์ที่สร้างง่ายมากเลยนะ โอเค คราวนี้เราก็สร้างปากครับ สร้างปากจิ้ม2จุดไว้ตรงนี้ จุดหนึ่งกดชิปค้างไว้เพื่อมันตรง แล้วคลิกจุด แล้วคราวนี้ก็จิ้มจุดตรงกลาง ไปที่ตัว A ดึงมันลงมาครับ แล้วไปที่เครื่องมือ Pen Tool ตัวนี้ อีกตัวนี้นี่เอง เราจะดึงมัน2ข้าง เปลี่ยนเป็นเส้น กดดึงมันออกมา กดชิปค้างไว้ ดึงให้มันโค้งออกมา โอเค ตอนนี้สร้างมุมปากนิดนึง สร้างมุมปากนะครับ ให้มันโค้ง ดึงออกมา วางไว้ตรงนี้ แล้วก็คลิกขวา transform เพื่อ แล้วก็ reflect เพื่อสลับด้านมัน กดโอเค ดึงมันเข้าไว้ตรงนี้ ดึงมันเข้ามา และคราวนี้เราจะสร้างให้มันยิ้มหน่อยครับ ก็โค้งไปเลยแล้วกัน สร้างลิ้นนิดนึง ให้มันโค้ง โอเค นี่แล้วก็ให้มันโค้ง ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการสร้างมิกกี้เมาส์ Pathfinder ก็ใช้อย่างนี้เอง ก็ลองมาเล่นดูนะ ลองมาเล่นกันดู เราก็ใช้ Pathfinder สร้างอะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน นี่ก็เป็นมิกกี้เมาส์นะ ง่ายดีเหมือนกัน ใครจะเอาไปวาดต่อก็ได้นะ อ่ะ เพื่อให้มันเสร็จสมบูรณ์ ลงสีมันด้วยเลยดีกว่า แล้วก็ไปปลดล็อกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วลากคลุม แล้วไปที่ตัวเทสี เราเทสีเทาๆลงไปหน่อย ปึ๊บ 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 ส่วนใบหน้าก็เป็นสีนี้แล้วกัน ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะ มันเข้มไปหน่อย ปรับสีมันสว่างนิดนึง เทลงไปใหม่ โอเค คราวนี้เทสีดำลงไปตรงนี้ เทสีแดงลงไปตรงลิ้น อ่ะ มันยังไม่สมบูรณ์นะ เพราะมิกกี้เมาส์ต้องสีดำสนิท โอเค เทสีดำลงไป ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยในการวาดมิกกี้เมาส์นั่นเอง โอเค วิดีโอนี้ก็มีเท่านี้ครับ เจอกันวิดีโอหน้า วิดีโอหน้าจะมาสอนอะไรก็คลิกไปดูได้เลยนะ วิดีโอนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย